ช่วงปลายเดือนสิงหาคมปี 2025 นะครับ อินโดนีเซียเนี่ยเรียกว่าลุกเป็นไฟเลย การประท้วงที่เริ่มจากจุดเล็กๆ มันได้ลุกลามบานปลายจนกลายเป็นจลาจลครั้งใหญ่ทั่วประเทศ แต่คำถามที่สำคัญก็คือ อะไรแหละครับ ที่เป็นสาเหตุจริง ๆ ที่จุดไฟความโกรธแค้นครั้งนี้ให้มันโหมกระหน่ำขึ้นมา คือภาพที่เราเห็นตามหน้าสื่อตอนนั้นเนี่ยมีแต่เปลวไฟ ความรุนแรง ความวุ่นวายเต็มไปหมดเลยครับ อาคารราชการหลายแห่งถูกเผา การปะทะกันแบบดุเดือดระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่เนี่ยกลายเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปในเมืองใหญ่ ๆ เลยครับ แต่ว่าเบื้องหลังความโกลาหลที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะ มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย และนี่เลยครับคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันว่าจริง ๆ แล้ว อะไรคือเชื้อไฟของเรื่องราวทั้งหมด เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของเหตุการณ์กันก่อน กับเปลวไฟที่มันลามไปทั่วอินโดนีเซียครับ คือต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่แค่การประท้วงธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือจลาจลที่ลามไปทั่วเมืองใหญ่จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นจาการ์ตา บันดุง มากาซา สถานการณ์มันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ อาคารราชการโดนเผา บ้านนักการเมืองก็โดนบุกเข้าไปปล้น มีการปะทะกันรุนแรง ใช้ทั้งแก๊สน้ำตา รถฉีดน้ำ และที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยถึง 8 รายครับ โอเค แล้วอะไรล่ะที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย อะไรคือตัวจุดประกายความโกรธแค้นทั้งหมดนี้ บอกใบ้ให้ว่ามันเริ่มต้นมาจากตัวเลขชุดเดียวเลยครับ 50 ล้านรูเปียครับ ฟังไม่ผิด 50 ล้านรูเปีย แล้วไอ้ตัวเลขก้อนนี้มันสำคัญยังไงนั่นแหละครับ ก็ต้องบอกเลยว่านี่แหละ คือใจกลางของความขัดแย้งทั้งหมด เป็นตัวจุดชนวนความไม่พอใจครั้งใหญ่เลย เฉลยเลยแล้วกันครับ เงิน 50 ล้านรูเปียที่ว่าเนี่ย มันคือเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักของสสที่เพิ่งอนุมัติกันใหม่ ต่อเดือนนะครับ ย้ำว่าต่อเดือน ทีนี้ลองมาดูตารางเปรียบเทียบกันหน่อย จะเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันต่างกันขนาดไหน คือเบี้ยเลี้ยงก้อนนี้เนี่ยสูงกว่าเงินเดือนเฉลี่ยของผู้จัดการในจาการ์ตาเกิน 3 เท่า แล้วถ้าไปเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำในพื้นที่ที่ยากจนที่สุดนะ โอ้โห มากกว่ากัน 20 กว่าเท่า มันเหมือนคนละโลกกันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องเบี้ยเลี้ยงเนี่ยเป็นแค่ประกายไฟแรกเท่านั้นเอง เพราะมันมีอีกโศกนาฏกรรมหนึ่งเกิดขึ้นตามมา ที่เปรียบเหมือนการราดน้ำมันลงไปบนกองไฟครับ เปลี่ยนให้ความไม่พอใจกลายเป็นความโกรธแค้นที่คุมไม่อยู่เลยครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวันที่ 28 สิงหาคมครับ วันนั้นเนี่ยการประท้วงในจาการ์ตากำลังตึงเครียดเลย ทั้งสหภาพแรงงานทั้งนักศึกษาออกมากันเต็มถนน พอตกบ่ายการปะทะก็เริ่มรุนแรงขึ้น แล้วพอถึงช่วงเย็นครับ ก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน รถหุ้มเกราะของตำรวจคันหนึ่ง พุ่งเข้าชนอัฟฟานกูริเนียวัน ไรเดอร์ส่งอาหารหนุ่มวัยแค่ 21 ปี จนเขาเสียชีวิตคาที่ ทั้งที่ตัวเขาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมเลย พอข่าวการเสียชีวิตของเขาแพร่ออกไปเท่านั้นแหละครับ กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สถานการณ์ระเบิดออกมารุนแรงกว่าเดิมหลายเท่าเลย คือการเสียชีวิตของอาฟานเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ เพราะเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ เป็นตัวแทนของคนหาเช้ากินค่ำของแรงงานนอกระบบอีกเป็นล้านล้านคนในอินโดนีเซีย ที่รู้สึกมาตลอดว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง ถูกมองข้ามจากรัฐ ความตายของเขาเลยไปสะกิดแผลใจของคนทั้งประเทศเขาอย่างจัง แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของคนในตอนนั้นได้ดีมากๆเลยครับ พวกเขาปฏิบัติต่อเขาราวกับว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ มันคือประกายไฟที่โหมกระพือความโกรธแค้นของประชาชน มันคือความรู้สึกที่ว่าชีวิตของคนธรรมดาธรรมดา มันไม่มีค่าเลยในสายตาของผู้มีอำนาจ และความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ไฟแห่งความโกรธแค้นมันลามไปทั่วประเทศ แต่เข้าจริงแล้วนะครับ ความโกรธแค้นทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่มันคือปัญหาที่สั่งสมมานาน เป็นรอยร้าวที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมอินโดนีเซียมาหลายปีแล้ว มันเหมือนภูเขาน้ำแข็งเลยครับ สิ่งที่เราเห็นเป็นแค่ยอดของมัน แต่ข้างใต้น้ำเนี่ย โอ้โห มีปัญหาซ่อนอยู่เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ค่าครองชีพก็สูง ค่าจ้างก็ไม่ขึ้น แถมภาษียังจะเพิ่มอีก ปัญหาคนรุ่นใหม่ว่างงานก็หนักมาก ในขณะที่คนกำลังลำบาก รัฐบาลของประธานาธิบดีปราโบโวกลับออกมาตรการรัดเข็มขัด ไปตัดงบประมาณที่สำคัญสำคัญอย่างสาธารณสุขการศึกษา สวนทางกับภาพของชนชั้นนำทางการเมืองที่ใช้ชีวิตหรูหรา แถมยังมีความกังวลเรื่องอิทธิพลของทหารในรัฐบาลอีก ทั้งหมดนี้แหละครับ คือรากของปัญหาที่แท้จริง ซึ่งดรอีฟ วอร์เบอร์ตันจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียก็สรุปสถานการณ์นี้ไว้อย่างคมคายเลยครับ ท่านบอกว่า ในช่วงที่รัฐบาลใช้มาตรการรัดเข็มขัด และคนธรรมดาก็กำลังลำบาก แต่กลับมีความคิดที่ว่าชนชั้นการเมืองที่รวยอยู่แล้วจะได้เงินเพิ่ม มันก็ยิ่งเติมเชื้อไฟความโกรธแค้นให้รุนแรงขึ้นไปอีก คือมันเป็นอะไรที่คนรับไม่ได้จริง ๆ ครับ ทีนี้พอเจอกับวิกฤตระดับชาติแบบนี้ รัฐบาลก็ทำยังไงต่อ จะเดินเกมแบบไหน บอกเลยว่าวิธีรับมือของพวกเขาน่าสนใจมากครับ เป็นเหมือนการถอยหนึ่งก้าวเพื่อจะดูก่อนว่าจะไปต่อยังไง คือรัฐบาลใช้ยุทธศาสตร์แบบ 2 ทางควบคู่กันไปเลยครับ ด้านหนึ่งคือการผ่อนปรนยอมถอยในเรื่องที่เป็นชนวนปัญหา ประกาศยกเลิกเบี้ยเลี้ยงสส50 ล้านรูเปียนั้นซะ แถมยังระงับการเดินทางไปต่างประเทศของสสด้วย ประธานาธิบดีเองก็ยกเลิกการเดินทางไปจีน แต่อีกด้านหนึ่งก็ใช้ไม้แข็งเข้าปราบปรามอย่างหนักเลยครับ สั่งให้ตำรวจทหารใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ถึงขั้นบอกว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยเป็นการก่อกบฏเลยทีเดียว สุดท้ายมีการจับกุมผู้ประท้วงไปกว่า 3,000 คนทั่วประเทศ แล้วผลที่ตามมาทันทีก็คือ ในวันที่ 1 กันยายน กลุ่มผู้ประท้วงทั้งนักศึกษาและภาคประชาสังคม ก็ได้ประกาศระงับการชุมนุมชั่วคราวครับ สาเหตุก็เพราะความกังวลเรื่องความปลอดภัย จากมาตรการที่แข็งกร้าวของรัฐบาลนั่นเอง สุดท้าย แม้ว่ารัฐบาลจะยอมยกเลิกเบี้ยเลี้ยงที่เป็นชนวนเหตุไปแล้ว แต่คำถามที่ยังคงอยู่ก็คือ แล้วปัญหารากเหง้าอื่นๆล่ะ ความเหลื่อมล้ำที่มันยังฝังลึก ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องที่ยังไม่ถูกแก้ไขมันหายไปไหนหรือเปล่า นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดต่อครับว่า ไฟแห่งความโกรธแค้นดวงนี้ มันได้มอดดับลงไปแล้วจริง ๆ หรือเป็นแค่การรอวันที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งในอนาคต